สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการนอกสำนวนค่ะ สัปดาห์นี้พบกับดิฉันแอนกิติพรค่ะ
และดิฉันพลอยพลอยพันธ์ค่ะ
คุณผู้ชมคะสัปดาห์นี้ก็ยังเป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องอยู่กับ ดิไอคอน แต่ว่าเป็นเรียกว่าเป็นเรื่องแยกย่อยออกมา
ค่ะ
เรียบๆเคียงๆกัน แต่แก่นของเรื่องของคดีก็ยังอยู่ที่ในลักษณะของการกล่าวหาว่ามีการเรียกรับกับทางผู้บริหารของ ดิไอคอน อีกแล้วน้องพลอย
ค่ะอืม
มันหอมหวานจริงๆเลยนะคะ บริษัท ดิไอคอน เนี่ย เออนะ แต่ข้อเท็จจริงเป็นยังไงไม่รู้แหละ เพราะว่าเพิ่งเป็นลักษณะของการเข้าไปร้องทุกข์กล่าวโทษ
อืม
ย้อนนิดหนึ่งน้องพลอย
ค่ะ
ในช่วงวันที่ สิบสอง ที่ผ่านมานี่แหละคุณผู้ชม
อืม
คุณกรรชัยกำเนิดพลอยนะ
ใช
ชื่อดังคงไม่ต้องสาธยายต่อว่าเป็นใคร
่ ค่ะ
ส่งทนายความเข้าไปที่กองบังคับการปราบปราม ให้ไปแจ้งความ
อืม
ร้องทุกข์กล่าวโทษ ฟิล์มรัฐภูมิและคุณกฤษอนงค์
อืม ใช่
บอกว่ามีการพูดคุยกันแล้วกล่าวอ้างชื่อกล่าวอ้างรายการโหนกระแสในลักษณะเหมือนจะเรียกรับเงินเรียกรับผลประโยชน์จากทาง
อืม อืม ใช่
ดิไอคอน อ่ะ น้องพลอยเล่าคุณผู้ชมฟังสิ
ใช่ ก็อย่างที่มีข้อมูลว่ามีคลิปเสียงปรากฏออกไป
<coughs> อืม ค่ะ
ทางคุณกรรชัยเขาก็เลยมีการส่งทนายความ ก็คือทางคุณพรศักดิ์วิภาสอาภานนท์ค่ะ
อืม
เป็นทนายความที่รับมอบอำนาจจากคุณกรรชัยนะคะ ก็ได้เดินทางไปร้องทุกข์กล่าวโทษคุณรัฐภูมิ หรือว่าคุณฟิล์มนั่นแหละที่เรารู้จักกัน
ค่ะ
แล้วก็คุณนักร้องเรียนหญิง แต่ตอนนี้ก็เปิดชื่อได้แล้วเนาะ
อ่า
คุณกฤษอนงค์ที่
ค่ะ
ที่มีข้อมูลนะคะ มาก่อนหน้านี้ ไปแจ้งความกับตำรวจกองบังคับการกับปราบปรามพร้อมระบุว่ามีการส่งคลิปเสียงการสนทนา
อืม
ซึ่งมีความยาวประมาณ หก นาทีค่ะพี่แอน
อืมอืม
ให้กับตำรวจด้วย เป็นหลักฐานประกอบให้พิจารณาความผิดแล้วก็มั่นใจว่าคลิปเสียงดังกล่าวเนี่ย
อืม
มันอาจจะเข้าข่ายเหมือนกับชี้แจงลักษณะการกระทำความผิดของทั้งสองคนว่าอาจจะร่วมกันกระทำในลักษณะแบ่งหน้าที่กันทำในการที่จะโทรศัพท์มาคุยกับกลุ่มผู้ต้องหา
อ่า
ดิไอคอน หนึ่งคนนะคะ ที่เป็นผู้หญิง ซึ่งความผิดที่ทนายความเนี่ยเขาคาดการณ์นะคะว่าอาจจะเข้าข่ายความผิดค่ะพี่แอน
อืม
ก็คือมีการดำเนินคดีทั้งสองคนได้ก็คือความผิดเกี่ยวข้องกับการละเมิดลิขสิทธิ์ เพราะว่ามีการไปแอบอ้างรายการชื่อรายการของเขา
อ่า ใช่ คือทนายความเขาก็มองว่าไอ้ที่จะ
อืม ใช่
ไอ้ที่คาดว่าอาจจะเข้าความผิดเรื่องลิขสิทธิ์ด้วยเนี่ย เนื่องจากว่าตัวคุณกรรชัยเนี่ย
อืม
มีลิขสิทธิ์ในตัวเอง
ใช่
ไปจนถึงรายการของเขาด้วย
ใช่
อ่า ก็อาจจะเข้าตรงนี้ อ่า
ใช่ แล้วก็อีกความผิดหนึ่งคือตามพรบคอมพิวเตอร์ในมาตรา สิบหก ที่บอกว่าผู้ใดนำเข้าระบบคอมพิวเตอร์ที่ประชาชนทั่วไปเข้าถึงได้เนี่ย ก็ ไม่ว่าจะเป็นภาพหรือว่าตัดต่อหรือว่าดัดแปลงอันน่าจะทำให้ผู้อื่นเสียชื่อเสียง แล้วก็ความผิดฐานฉ้อโกงค่ะพี่แอน
อืม ค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของความคาดการณ์นะจากพฤติการที่ทนายมองว่าถ้าเกิดส่งพยานหลักฐานมีการเรียกสอบอะไรต่างๆแล้วเนี่ยมันอาจจะเข้าข่ายในสามความผิดนี้
อืม ค่ะ อืม อืม
ไปฟังเสียงเพิ่มเติมจากทางทนายนะคะว่าเพราะอะไรถึงได้มั่นใจว่าสามความผิดนี่แหละน่าจะเข้า
สองคนนี้เขาน่าจะรู้จักกันดีนะครับเคยรู้จักกันมาก่อนแล้วก็มีการพูดคุยแบบนั้นในการเราต้องบอกว่าแบ่งหน้าที่กันทำแล้วก็สนับสนุนซึ่งกันและกันในการพูดคุยกับทางเหยื่อผมเรียกต้องเรียกว่าเหยื่อนะครับที่ที่จะเรียกร้องค่าเสียหายครับ
อืมคลิปเสียงนี้ได้มาจากเหยื่อเลยใช่ไหมฮะ
ส่วนหนึ่งน่าจะใช่ครับได้จากเหยื่อเลย
อืม
ครับแต่ผมไม่รู้ว่าพี่หนุ่มแกได้มาจากไหนเพราะว่าพี่หนุ่มแกส่งให้ผมแล้วก็ส่งให้พนักงานตำรวจผมก็เอามาแกะเอามาดำเนินการ
ได้รับมาหลายวันหรือยังคะคลิปนี้หรือเพิ่งได้รับสดๆร้อนๆเลย
ครับ พี่หนุ่มได้รับมาก่อนหน้านั้นมั้งครับแต่ตัวผมนะผมได้รับเพิ่งได้รับเมื่อคืน
อ่ะก็เป็นเสียงจากทางทนายพรศักดิ์ซึ่งจริงๆเนี่ยเอ่อเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา
อืม ค่ะ ค่ะ
ทางคุณกรรชัยเนี่ย
อืม
ก็มีการเขาเรียกว่าอะไรเตรียมหลักฐานเตรียมพยานหลักฐานที่จะเข้าไปให้ข้อมูลไปให้ปากคำกับทางพนักงานสอบสวนด้วยนะก็เป็นตามขั้นตอนละค่ะเพราะว่าในฐานะผู้ร้องทุกข์กล่าวโทษไงน้องพลอย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอร้องทุกข์กล่าวโทษไปแล้วเสร็จพอเข้าสู่กระบวนการปั๊บรับเรื่องปั๊บ
อืม
ตำรวจก็ต้องเรียกไปสอบปากคำเพิ่มเติม
ก็ทั้งสองท่านนะครับทั้งคุณฟิล์มรัฐภูมิครับแล้วก็อีกคนคือคุณกฤษอนงค์นะครับ ของผมเนี่ยเอาเป็นหมิ่นประมาทก่อนนะครับเอาเป็นหมิ่นประมาทเป็นประมาทก่อนแต่ว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้ของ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 ผมเองเนี่ย เรื่องของคดีเนี่ยมันอาจจะมีช่องว่างสักนิดนึงอะไรเงี้ยนะครับก็แต่อันไหนที่ จะไปแตะได้หรือกฎหมายไหนที่จะเข้าไปเกี่ยวได้เนี่ยผมเอาหมด
ตอนนี้เขามีการโทรมาแบบว่าพูดอะไรบ้างหรือยังคะหลังจากที่มีการแจ้งความเขาสำนึกผิดบ้างหรือยังคะตอนนี้
หลังจากที่เขาได้มีการ สัมภาษณ์กับทางอาจารย์ยิ่งศักดิ์แล้วก็แถลงข่าวในวันนั้นที่ช่องแปดนะครับเขาโทรมาหาผมครั้งหนึ่งแต่ผมไม่ได้รับแล้วก็ไม่ได้โทรกลับนะครับส่วนเรื่องสำนึกหรือไม่สำนึก ตอบไม่ได้
คือตอนนี้ไม่อยากคุยใช่ไหมคะ
คือไม่ใช่ไม่อยากคุยแต่ไม่คุยดีกว่านะครับเพราะไม่ไม่มีอะไรต้องคุยนะครับในส่วนของ กฎหมายเนี่ยผมตอบไม่ได้ว่าเขาจะไปจบลงตรงไหนแต่ความสัมพันธ์ของผมกับเขาจบแล้ว
ใช่
ทีนี้ในวันเดียวกันนะทันทีที่ทนายความไปแจ้งความเป็นข่าวแล้วทางคุณกรรชัยเองเนี่ยก็เอาไปขยายความเพิ่มเติมในรายการตัวเองด้วยโอ้โหเรียกว่าเปิดคลิปเสียงกันแบบ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ใช่
ให้ดูเลยแหละมีมีแชทไลน์มีอะไรต่างๆคุณฟิล์มรัฐภูมิเนี่ยก็อยู่เฉยไม่ได้แหละน้องพลอย
เป็น ใช่ อืม <chuckles>
ก็ชี้แจงเลยค่ะที่ตึกอาคารสำนักงานช่องแปดเลยต้นสัง่กัดก็แถลงข่าวเลยค่ะคุณผู้ชมคือตัวนายรัฐภูมิเนี่ยเขาก็บอกนะคะว่า
ใช
ยืนยันเลยไอ้ที่บอกว่าเรียกรับ ยี่สิบ ล้านอะไรต่างๆเนี่ยไม่จริง
อืม
อ่าเขาบอกเลยว่าคลิปการพูดคุยการสนทนาเนี่ยมันยาวกว่านั้น ใช่มันยาวกว่านั้น
อืม ค่ะ
แล้วคลิปที่ปรากฏออกไปมันเป็นการตัดคำบางวลีทำให้เข้าใจได้ว่าคำว่า ยี่สิบ ล้านเนี่ยออกจากปากเขาแต่จริงๆเขาไม่ใช่เป็นคนพูดเขาบอกว่าเงิน
ค่ะ อืม
ยี่สิบ ล้านเนี่ยมันมีตัวเลขนี้อยู่จริงแต่เป็นการเสนองบประมาณในการทำรับในการว่าจ้าง
อืม อา
ให้ พี อาร์ สินค้าให้โปรโมทซึ่งหมายรวมถึงตั้งแต่การดิวรายการการทำสคริปต์การวางแผนโปรโมทโฆษณาพาไปออกรายการไหนอย่างไรทุกสิ่งอย่างเบ็ดเสร็จเพราะตัวเขาเนี่ยเปิดบริษัทรับทำเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้
ค่ะ อืม
อ่าไปฟังเสียงชี้แจงจากทางคุณฟิล์มรัฐภูมิโตคงทรัพย์ค่ะ
ผมก็เป็นแค่บริษัทบริษัทหนึ่งที่เข้าไปรับงานจากผู้จ้างงาน เขาจ้างงานเรามาแล้วก็รับงานตรงนั้น คือคนจ้างงานเนี่ยครับก็คือคุณกฤษอนงค์เนี่ยเขาก็ติดต่อมาจ้างงานผมว่าอยากให้ทำ พี อาร์ โปรโมทบริษัทดิไอคอนหน่อย ณ วันนั้นเนี่ยก็คือเดือนมิถุนา เดือนมิถุนาผมก็บอกว่าโอเคได้เลยยินดี แล้วก็เขาก็ได้เล่าว่าธุรกิจเขาเป็นยังไงพอผมฟังในในมุมด้านเดียวเนี่ย ผมก็เอออย่างนั้นก็ ไม่น่าทำยากนะ ก็แค่ออกรายการอย่างที่พวกเขาบอกมาว่าเขาอ่ะตอนนี้ตะเวนออกรายการอยู่ นะเพื่ออ ทำให้ธุรกิจของเขาเนี่ยมีคนได้รู้จักมากยิ่งขึ้น ผมก็บอกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วกับการที่คุณไปออกรายการต่างๆ เพราะทุกวันนี้มันยุคโซเชียลคุณก็ต้องไปออกรายการอยู่แล้ว ก็ได้แต่แนะนำไปครับ โดยการที่เราก็ไม่ได้บอกอะไร หลังจากนั้นมาประมาณช่วงหนึ่งในเดือนตุลา เขาก็บอกว่าโอเคเขาไปเคาะงบมาแล้วว่าเขามีกันเนี่ยจะทำงบการตลาดเนี่ยประมาณยี่สิบล้าน ต้องบอกว่าผมไม่ได้คุยผ่านดิไอคอนนะ ผมไม่รู้จักกัน ผมคุยผ่านคนกลางคนหนึ่ง นะครับ ก็คือคุณกฤษอนงค์ เสร็จแล้วเขาบอกเขามีงบตัวนี้มาเพราะเขาวาง marketing plan เสร็จแล้ว เราก็แค่เป็น production ที่ไปรับงานมาแค่นี้ แต่ในคลิปเสียงเนี่ย มันเกิดขึ้นตอนที่ว่าเช้าวันหนึ่งเนี่ยเขาบอกผมว่า เเขาเคาะตัวเลขกันมาแล้วกับบอสพอ แล้วเขาก็ ลงความเห็นแล้วว่าบริษัทใหญ่ขนาดนี้เขาก็อยากจะใช้งบโปรโมทเนี่ยยี่สิบล้าน ผมก็บอกโอเค เดี๋ยวผมจะกลับมาทำการบ้านนะว่ายี่สิบล้านนี้ทำอะไรได้บ้าง นะครับ เสร็จแล้วพอตอนกลางคืนอยู่ๆก็มี คุณกฤษอนงค์โทรมาหาผมอีก แล้วก็บอกว่า เนี่ยบอสปันมาหา ผมก็ไม่รู้จักว่าบอสปันคือใคร อยู่ๆเขาก็ คุยกับผมเลย ผมก็ตกใจว่าเอ้าอะไร แล้วทำไมเขาเขาคุยเรื่องเดิมๆเขาเขาพยายามถามเราว่าสรุปเท่าไหร่สรุปเท่าไหร่ ทั้งที่ที่เขารู้อยู่แล้วว่าเท่าไหร่ แต่เราอ่ะก็ด้วยความที่เรารู้เท่าไม่ถึงการ เราก็บอกไปตามนั้นว่าก็ยี่สิบล้าน ก็คุณเคาะมาแล้วว่ายี่สิบล้าน แล้วทางคนกลางก็บอกอยู่ว่าพวกคุณตกลงกันแล้วว่าจะจ่ายเป็นเงินสด ผมก็พูดตามที่เขาบอกมาทุกอย่าง แต่ว่าในคลิปเสียงเนี่ยมันอาจจะดูว่าผมเป็นคนพูดจริงๆแล้วผมไม่ใช่คนพูด นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมีแค่นี้เองเบ็ดเสร็จแล้วครับผมก็ present งานผมไป แต่ที่ผม present เนี่ยผมแบบ วันนี้ที่จะมาบอกพี่ๆสื่อว่าเออโอเคมารวมกันทีเดียวผมแบบอยากจะขอโทษพี่หนุ่มจริงๆ แบบอยากจะแบบว่าขอโทษพี่หนุ่มตรงที่ว่าผมดันเอาชื่อเขาไปอ้างในการที่ผมอาจจะขายงานงานนี้แล้วแล้วผมจะได้งานนี้มาเนี่ยในการทำ พี อาร์ มาเนี่ยผมดันเอาชื่อพี่เขาไปอ้างแล้วก็ไปบอกว่าเดี๋ยวจะไปออกรายการได้ที่ผมพูดแบบนี้เพราะว่า วันนั้นน่ะผมฟังอ่ะผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าธุรกิจของเขาอ่ะมันมีสอดแทรกไส้ในอะไร ผมรู้สึกว่าธุรกิจของเขาก็แค่ขายของแล้วก็เขาก็บอกเขาถูกรังแก ผมก็คิดว่าเขาถูกรังแกจริงๆผมก็อยากจะช่วยโดยการที่โอเคตัวคุณเองอ่ะคุณก็ต้องมา declare ในรายการนะ ผมมีเจตนาแค่นี้เองผมไม่ได้เป็นเป็นเป็นคนไปวางแผนไปไปสั่งใครได้ว่าคุณจะต้องเอ่อมาออกรายการไหนไม่ใช่ผมเป็นเพียงแค่ผู้ชี้แนะแนวทางของการทำ พี อาร์ ว่าคุณก็ควรมาออกรายการนี้ไหมเพราะรายการดังมากแล้วก็เป็นที่รู้จัก
นะเขาก็ยืนยันว่าเขาทำบริษัทนะน้องพลอยนะ
ค่ะ
ทีเนี้ย เอาแบบว่าคือต่างฝ่ายต่างแถลงอะแต่เราได้คัดมาแบบว่าคัดประเด็นและชนชนให้คุณผู้ชมฟังเสียงแล้วพิจารณาไปพร้อมๆกันเลยว่าใครพูดความจริงหรือใครยังพูดไม่หมดหรือใครโกหกหรืออะไรก็พิจารณาไปพร้อมๆกัน
อืม ใช่ เออ ค่ะ
ทางคุณกฤษอนงค์ แน่นอน
ถูกกล่าวถึง
ก็ถูกกล่าวถึงก็ถูกพาดพิงชัดเจนเขาก็ไม่ปฏิเสธเขาก็ยอมรับใช่ไหมน้องพลอย
ใช่ อืม ใช่
ว่าเสียงผู้หญิงที่คุยกับคุณฟิล์มเนี่ยกับเสียงเขานั่นแหละแต่เขาก็ยืนยันเหมือนกันว่า
อืม
เป็นเรื่องเป็นราวอย่างไรถึงได้พูดคุยกัน
ใช่ ก็เรื่องนี้นะคะ อย่างที่พี่แอนบอกว่าเขาก็มีการออกมาชี้แจง
อืม
บอกว่าเสียงดังกล่าวเนี่ยเป็นของตัวเองจริง แต่ว่าอ้างว่ามีการตัดต่อบางช่วงค่ะพี่แอน
อ่า
อันนี้คือที่เขากล่าวอ้างนะ ส่วนเงินยี่สิบ
ค่ะค่ะ
ล้านเนี่ยก็เป็นค่าแผนงานโครงสร้างธุรกิจ เช่นการประชาสัมพันธ์
อืม อ่ะก็สอดคล้องกันกับคุณฟิล์ม
ใช่เงินเยียวยาผู้เสียหาย
อ่า
จำนวนนี้ก็เกิดจากการพูดคุยกับผู้บริหารบริษัทดิไอคอนที่ประเมินมูลค่าแผนงานดังกล่าวว่ามาจากขนาดธุรกิจ
อืม
ซึ่งตัวเองก็เป็นคนกลางที่มาคุยเรื่องนี้กับคุณฟิล์ม
อืม
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของคุณกฤษอนงค์ที่ออกมาเปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องนี้กันค่ะ
อืม
ฟิล์มเนี่ยเนื่องจากว่าเราเห็นเขามีประสบการณ์ในธุรกิจขายตรงแล้วเขามีความเข้าใจแล้วเขามีบริษัท
อืม
production ที่พี่เคยจ้างเขา
อืม
ในการทำ
อืม
นะคะแล้วก็ได้ปรึกษาเขาในในในงานต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีความเข้าใจในเนื้องานแล้วก็ได้ปรึกษากันแล้วเขาก็ให้ทำสอนก็อย่างที่บอกมิถุนายนอ่ะโทรไปถามเขาว่าเฮ้ยทำโรงเรียนมันต้องทำยังไง
อืม
อ่าจบไปละหายไปเฮ้ยฟิล์มมาถามโทรถามว่าพี่พี่ทำคดีไอคอนใช่ไหมว่าเออทำไอคอนก็เขาก็เอาข้อมูลไปประมาณนี้ค่ะ
อืม อืม คือเหมือนเมื่อเมื่อ
พี่จะเป็นลมละ
เมื่อเมื่อวานเองฟิล์มเขาบอกว่าคือผู้หญิงสองคนคุยกันน่าจะหมายถึงพี่กับพี่ปันแล้วทีเนี้ยคือเหมือนเขาพยายามจะบอกว่าพี่เป็นคนกลางในการ
เออเขาเขาบอกว่าคุยผ่านตัวกลางคือพี่
พาเขาไปอะไรอย่างเงี้ยเออ
คือคืออย่างนี้ก็พี่เป็นคนกลางพี่
ตลอด
อืม
อืม
ทำงานพี่ไม่ได้ไปตบทรัพย์เพราะถ้าพี่
อืม
อืม
ตบทรัพย์อ่ะมันก็หมายความว่าวันนี้พี่ก็เอาคนเดียวดิพี่จะไปแบ่งคนอื่นทำไมอ่ะถูกไหมคะ
อืม อืม
อ่าชัดเจนนะ
อืม เออก็เป็นเสียง
ก็เป็นการ วางแผนตั้งแต่ต้นจนจบเกี่ยวกับกระบวนการ
ค่ะ
พี อาร์การแก้ไขสถานการณ์
ใช่ เออ
เพราะในห้วงเวลาที่เกิดการสนทนาเนี่ยเป็นห้วงที่บริษัทเนี่ยเริ่มมีข้อร้องเรียนจากผู้ร่วมลงทุนแล้ว
ถูกใช่
แล้วก็มีการเยียวยาผู้เสียหายไปนั่นไปไปก่อนหน้านั้นด้วยจำนวนหนึ่งประมาณประมาณเกือบเก้าสิบคน
ใช่ ใช่อืม
อ่า ก็เลยเป็นเหตุว่าอายังไงดี ถ้ามันยังแก้สถานการณ์ทันทางกลุ่มผู้บริหารก็พยายาม
อืม
วิ่งเต้นดิ้นรนก็ตามตามพฤติพฤติกรรมปกติของทำธุรกิจเนาะในระยะนั้นยังไม่ยังไม่ถูกออกหมายจับนะคะคุณผู้ชมตอนนั้น
ค่ะ ใช่ อืม
คือเป็นห่วงเวลาที่ก่อนก่อนจะถูกออกหมายจับประมาณหนึ่งสัปดาห์แหละ
ค่ะ
คือพอเกิดเกิดวิกฤตหรือว่าเกิดข้อร้องเรียนอ่ะเขาก็มองหาช่องทางที่จะกู้คืนศรัทธาเรียกความเชื่อมั่นในการทำธุรกิจว่าอย่างนั้นเถอะทีนี้ทางคุณกฤษอนงค์เนี่ยเขาก็บอกนะคะว่าเดิมทีก็เป็นที่ปรึกษาดีๆ
อืม อืม ใช่ <chuckles>
ก็ให้คำแนะนำไป
ค่ะ
ประสานงานไป
อืม
คุยกันอยู่ดีๆไปหาถึงบ้านมืดค่ำต่างๆนานาร้อนอกร้อนใจนะคุณกฤษอนงค์พูด
อืม ค่ะ
แต่กลายเป็นว่าอยู่ดีๆไงมันถึง
อืม มาโดน
ปลายมีดปลายหอกปลายดาบมาถึงได้ทิ่มมาทางฝั่งตัวเองนะคุณกฤษอนงค์ก็บอกว่าคิดไปคิดมาเนี่ยมันน่าจะเป็นเหตุจากความที่ว่าทางกลุ่มผู้บริหารบางคนบางท่านเนี่ย
อืม
อาจจะไม่พอใจหรือเปล่า
อา
เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เริ่มมีปัญหาตอนแรกมีผู้เสียหายตอนแรกเข้าไปร้องเรียนกับทางบริษัทเนี่ยคุณกฤษก็ไปปรึกษาคุณกฤษอนงค์นี่แหละ
ค่ะ อืม
คุณกฤษอนงค์ก็บอกว่าเป็นคนที่ให้คำแนะนำเขาเองว่าก็เยียวยาไปสิเป็นการทำธุรกิจ
อ๋ออืม
เยียวยาไป
ๆค่ะ
ทีนี้พอเยียวยาไปเนี่ยมีแปดสิบเก้าคนที่ได้รับเงินเยียวยาไปโอเคราคาค่าเยียวยาชดเชยก็แตกต่างกันไปแต่ก็เป็นเงินหลายล้านบาทอยู่เหมือนกัน
อืม ค่ะ อืม
ทีเนี้ยคุณกฤษอนงค์ตั้งข้อสังเกตไงน้องพลอยว่าพอแปดสิบเก้าคนที่มาเอ่อร้องทุกข์กับทางบริษัทว่าเสียหายว่าขาดทุนว่าอะไรก็ตามแต่บริษัทก็เยียวยาไปมันทำให้เกิดการบอกต่อ
ค่ะ เออ
ทำให้ผู้ที่ลงทุนอยู่เป็นลูกขายเป็นเครือข่ายกันอยู่
ค่ะ
ที่ขาดทุนอยู่ขายของไม่ได้รู้สึกว่าอ้าวไปร้องเรียนแล้วได้เงินเหรองั้นเอาบ้าง
อืม ใช่
มันเลยกลายเป็นจากแปดสิบเก้ากลายเป็นพันคนหมื่นคนแบบปัจจุบันนี้มันเลยทำให้บริษัทยิ่งสั่นคลอน
อืม ใช่ เออ
คุณกิตตินงค์เลยตั้งข้อสังเกตว่าเพราะแบบนี้ไหมนะ
อืม
ถึงได้โดนโจมตีแล้วก็โดนกล่าวหาว่ามีการเรียกรับเงินอ่ะลองไปฟังเสียงคุณกิตตินงค์หน่อย
ขอสรุปแบบนี้แล้วกันนะคะทุกท่านพี่จะสรุปสุดท้ายละเมื่อกี้คำตอบชัดเจนมากว่าทำไมระเบิดถึงลงพี่
อืม
ว่าทำไมวันนี้เบอร์หนึ่งที่ต้องเอาให้ตายก่อนเลยเนี่ยต้องเป็นกฤษอนงค์ได้คำตอบหรือยังคะเพราะเกิดจากแปดสิบเก้าคนในวันนั้นทำให้มี หนึ่งหมื่น คนในวันนี้ถ้าเขาไม่จ่ายแปดสิบเก้าคนในวันนั้นมันจะไม่มี
อืม
หนึ่งหมื่น คนในวันนี้เขาจะไม่ต้องติดคุกในวันนี้ดังนั้นวันนี้คนที่ทำให้เขาเป็นแบบนี้เพราะ กฤษอนงค์
มองว่าเขาแค้นก็เลยต้องมาเป็นแบบนี้
ชัดเจนมากค่ะด้วยด้วยแผนประทุษกรรมทั้งหมดทั้งทั้งที่แค้นตั้งแต่จ่ายแปดแล้วแล้วทำไมกลับมาหาอีกมาถามแผนงานอีก
อืม
พัดว่าทุกคนต้องคิดได้วันนี้พัดได้ในรายการเลยพัดว่าพัดชัดมากในภาพ
เราก็ให้พื้นที่ชี้แจงเต็มที่นะคะคุณผู้ชมคือวัดเสียงต่อเสียงให้ดูอย่างนี้เลย
ค่ะ ค่ะ
ทีเนี้ย ฝั่งผู้ถูกกล่าวหาแล้วผู้ที่อยู่ในคลิปเสียงแล้วไปดูฝั่งทางผู้บริหารของดิไอคอนบ้าง
อืม ค่ะ
ก็เป็นการพูดผ่านทนายความแล้วกันคุณวิทูลเก่งงานนะที่เข้าไปเยี่ยมทางกลุ่มผู้บริหารกลุ่มผู้ต้องหาหรือลูกความตัวเองเนี่ยแทบจะรายวัน
ใช่ ใช
แล้วเรื่อ่งนี้ทางบอสปันที่เป็นผู้ที่ถูกกล่าวอ้างถึงว่าเป็นคนไปปรึกษาคุณกฤษอนงค์เกี่ยวกับการจะขอแผนโฆษณาอะไรต่างๆนานา
ค่ะ
ยี่สิบ ล้านเนี่ย
อืม
ก็ได้พูดคุยกับทางคุณวิทูลเบื้องต้นแล้วใช่ไหมน้องพลอย
ใช่ ก็มีการพูดคุย
เออ
ทางคุณวิทูลก็ชี้แจงบอกว่าคลิปเสียงที่มีการเผยแพร่เนี่ย ล่าสุดมันมี มี ยี่สิบเก้า นาทีออกมาด้วย เขาบอกว่ายี่สิบเก้า
อืม
นาทีนั้นน่ะ ไม่มีการตัดต่อวลีหรือว่าคำพูดเลย
อ๋อ
แต่ว่าอาจจะเป็นการตัดเฉพาะเอาช่วงที่สนทนาบางช่วงเนี่ยที่สำคัญมาเท่านั้น
อ่า
ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็เกิดช่วงที่อย่างคุณพี่แอนบอกไปว่ามันเป็นช่วงที่เริ่มมีเรื่องร้องเรียนแล้วก็คือเมื่อช่วงวันที่
อ่า อืมอืม
เก้าถึงสิบ ตุลาคมที่ผ่านมา
ค่ะ
แล้วก็ไอ้เรื่องแผนที่ถูกกล่าวอ้างอ่ะ
อืมอืม
ทางทนายคุณทางบอส บอสต่างๆเนี่ยเขาบอกว่าไม่มีเรื่องแผน พี อาร์ บริษัทอะไรเลยนะ เดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงจากทนายของกลุ่มผู้ต้องหากันบ้างค่ะ
อืม ค่ะ
คือไม่รู้ว่ายังไงนะ แต่ถ้าถ้าเอาตามที่คุณฟิล์มแถลงข่าวเมื่อวานเขาบอกว่าเขาคุยกับคุณพัฒน์มาก่อน
อ่า
แล้วก็แล้วก็แล้วก็รู้ว่าจะรับงาน พี อาร์ จากคุณพัฒน์มา แต่แต่พอมาได้ฟังคลิปเสียงจริง มันไม่มีเรื่องไม่มีเรื่องแผนการ พี อาร์ ประชาสัมพันธ์ขององค์กรเลยอ่ะผมว่าเป็นเรื่องที่คุณฟิล์มคุณพัฒน์ต้อง ต้องชี้แจงกันเองแล้วในเรื่องนี้ว่ายังไง
ก็เหมือนกับว่าเจตนาที่จะมาคุยเรื่องเงินตรงนี้เลย
ในคลิปเป็นอย่างนั้น แล้วผมก็ถามคุณปันคุณปันกับคุณพอมาแล้วเหมือนกันเขาบอกไม่มีเรื่อง พี อาร์ ตั้งแต่ต้นเลยตั้งแต่ต้นอยู่แล้วมีเรื่องเป็นเรื่องอย่างนี้มาเลย
อ้าวแล้วไง เออคุณวิทูลบอกเลยนะว่า
อืม
เออคุณฟิล์มกับคุณพัฒน์นี่ก็ต้องไปคุยกันเองแล้วแหละ
เออ
เออเพราะว่าเท่าที่เขาถามกับทางบอส
ตางๆเนาะ
ข้าง่ในเนี่ย
เออ
ไม่มีเรื่องแผนโฆษณาแผนการพี
อืม
อาร์ อะไรต่างๆใช้คำว่าไม่มีใช้คำว่าไม่เห็นนะตรวจสอบแล้ว
ค่ะ ไม่ อืม ใช่
อ่ะก็ต้องว่ากันตามพยานหลักฐานต้องว่ากันไปแต่เอาล่ะต่างฝ่ายต่างก็ยืนยันในมุมตัวเองแต่ที่สุดแล้วคดีนี้พอมันเป็นคดีความคุณผู้ชม
ค่ะ ใช่
ทางทนายคุณกรรชัยก็ว่าไปละคุณฟิล์มชี้แจงคุณกฤษอนงค์ชี้แจงทนายฝ่ายบอสปันซึ่งในกรณีนี้เนี่ย
อืม อืม
เหมือนจะอยู่ในลักษณะผู้เกือบจะเสียหายนะผู้เกือบจะเสียหายนะผู้เกือบจะเสียหายเพราะยังไม่มีการโอนเงินเนาะอ่ะยังไม่มีการว่าจ้างเกิดขึ้นเนี่ยอ่ะ
ใช่ ยังไม่ได้โอนใช่ ใช่
ก็พูดไปแล้วทีเนี้ยพอคดีมันแจ้งความไปแล้วในส่วนของคุณกรรชัย
ค่ะ
ที่มอบทางทนายตุ๋ยไปแจ้งความเนี่ย
อืม
พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการสอบสวนกลางเนี่ยก็บอกว่า พอมาร้องทุกข์แจ้งความคดีก็ต้องรับเข้าไปณเวลานี้กองกำกับการหนึ่งกองบังคับการปราบปรามเป็นผู้ดูแลสำนวนคดีน้องพลอยนะฮะ
อืม ค่ะ อืม
ก็นอกจากตัวคดีที่ทางคุณกรรชัยส่งทนายความไปร้องทุกข์แจ้งความแล้วเนี่ย
ค่ะ
จะเรียกสอบคุณกรรชัยแล้วเนี่ย
อืม
เดี๋ยวจะประสานไปทางทนายวิทูลด้วยก็คือทนายของทางฝ่ายผู้บริหารดิไอคอนเนี่ย
อืม ค่ะ
ให้เข้ามาร้องทุกข์กล่าวโทษด้วย
อืม
ในมูลเหตุคดีเดียวกันนี่แหละว่าด้วยคลิปเสียงเดียวกันนี่แหละ
อืม
เออก็จะประสานให้มาแล้วพอเป็นคดีอะไรไปเนี่ยเขาโครงหรือว่าคลิปเบื้องต้นเนี่ยทางรองเต่าเนี่ยก็ได้ฟังแล้วด้วย
อืม
ท่านก็บอกนะว่ามันมันก็มีเขาเข้าเขาเข้าข่ายที่จะมีการเป็นลักษณะพยายามฉ้อโกง
<chuckles>
อยู่เหมือนกันอาจจะเข้าข่ายแต่เดี๋ยวต้องเอาทั้งหมดมาฟังมาถอดรหัสมาถอดคำในคลิปเสียงอะไรทั้งหมดนะคะเดี๋ยวลองฟังเสียงรองเต่ากันดูค่ะ
อืม ค่ะ
คุณฟิล์มเนี่ยนะครับ มันเป็นเรื่องของ อ่า เป็นการมาจะมาฟอกขาว พยายามปลอบโลมให้ให้ให้มีการจ่ายเงินนะครับ แล้วเอาข้อมูลเนี่ยข้อมูลเนี่ยอันเป็นเท็จ ข้อมูลเป็นเท็จก็คือการเอาข้อมูลว่าได้พูดคุยกับคุณหนุ่มกรรชัยแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้ว นัดหมายแล้วทำอะไรเรียบร้อยแล้ว เพียงแต่เอาเอาคุณอ่าคุณบอสพรเนี่ยไปออกรายการ แล้วก็จะต้องทำตามคลิปเนี้ยซึ่งจริงๆไม่มีไม่มีเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นเลย เป็นเป็นการอุปโลกหรือพูดขึ้นมาเองเพื่อที่จะให้เหยื่อตายใจ เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะไปเข้าเรื่องฉ้อโกงนะครับ พยายามฉ้อโกงครับนะครับ
พยายามหลอกล่ออะไร
ก็จะได้รับโทษสองในสามของคดีฉ้อโกง
คุณผู้ชม
อืม
โทษสองในสามเอ่อคดีฉ้อโกงเนี่ยคือฉ้อโกงเนี่ยมันมีฉ้อโกงเฉยๆฉ้อโกงประชาชนเอ่อแล้วก็อีกกรณีหนึ่งเป็นฉ้อโกงเป็นปกติธุระนะฮะทีนี้คำว่าฉ้อโกงเฉยๆเนี่ยโทษเนี่ยจำคุกสูงสุดเนี่ยไม่เกินสามปี
<chuckles> อา อา อืม
และปรับไม่เกิน หกพัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับทีเนี้ยถ้าเกิดผิดฉ้อโกงจริงแล้วต้องเอ่อแล้วแล้วที่รองเต่าบอกว่าต้องรับโทษสองในสามเนี่ยหมายถึงว่าเอ่อพยายามฉ้อโกงเนี่ย
เออ ค่ะ เออ
จะต้องรับโทษสองในสามของโทษฉ้อโกง ฉ้อโกงมันจำคุกสูงสุดสามปีใช่ไหมนะพลอย
ค่ะ
ถ้าพยายามฉ้อโกงรับโทษสองในสามเนี่ยมันก็สมมติว่าถ้าถ้าลงเต็มสามปีนะสองในสามมันจะเท่าไหร่อ่ะมันก็สองปีเหรอ
สอง ปี
ใช่ไหมถ้าสมมติว่าเต็มแม็กซ์สามปีใช่ไหม
ปรับ ใช่
อ่าในแค่พยายามนะคุณผู้ชม
<chuckles>
พยายามเนี่ยเออก็มีความผิดนะ
เออ ก็ ก็ ก็แล้วแต่พฤติกรรม
ปกติเราจะเออเราจะคุ้นไงว่าเฮ้ยความผิดยังไม่สำเร็จโน่นนี่แต่ปรากฏว่ามันดูที่เจตนา
ใช่ เออๆ อ
อ่าคดีอาญาเนี่ยมันคุณมีเจตนาหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องติดตามกันยาวๆคดีนี้พูดถึงดิไอคอนนะน้องพลอย
ื ม ค่ะ ค่ะ
มันมีคดีข้างเคียงที่เกี่ยวกับ เรียกรับเนี่ย หลายคดีนะคุณผู้ชมถ้ายังพอจำกันได้
อืม ใช
มันหลายค่ดีมันหลายกลุ่มหลายอย่างจริงๆนะ
ใช่
เออแล้วส่วนใหญ่อ่ะก็เป็นกลุ่มของนักร้องเรียนเนี่ยที่ถูกกล่าว่หาตอนนี้หลายคดีคุณผู้ชมต้องติดตามกันอย่าเพิ่งงงเพิ่งสับสนว่ากันไปทีละคดีซึ่งกรณีเนี้ยเป็นล่าสุด
ใช อืม ใช่
อ่าเป็นล่าสุดที่เพิ่งโผล่ขึ้นมาเพิ่มเติมนะฮะเดี๋ยวยังไงก็ต้องมีอัปเดตให้คุณผู้ชมกันอย่างต่อเนื่องแหละทีนี้ในยอดของผู้เสียหายน้องพลอยย้ำคุณผู้ชมนิดนึง
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
ณตอนนี้แม้ว่าคดีจะเป็นคดีพิเศษและอยู่กับ ดี เอส ไอ ไปแล้ว
อืม
ย้ำนะคะว่าประชาชนทุกท่านที่กำลังลังเลหรือยังไม่ชัดเจนในข้อมูลข่าวสารฉันจะไปแจ้งความดีหรือเปล่าฉันเสียไปแค่หมื่นหนึ่งสองหมื่นสามหมื่นอะไรก็ตามแต่
ค่ะ อา ค่ะ
ยังไปแจ้งความได้ทุกสถานีตำรวจใกล้บ้านถ้าอยู่กรุงเทพสะดวกมาที่บชก.ยังไปได้หรือใกล้
อืม ใช่
ดี เอส ไอ หรือกรมสอบสวนคดีพิเศษอยู่ที่แจ้งวัฒนะก็ยังไปได้ไปแจ้งตรงที่นั่นก็ได้เลย
ค่ะ
ยังได้อยู่นะคะคุณผู้ชมถ้าเกิดยังลังเลหรือรวบรวมพยานหลักฐานอยู่หรือรอเอกสารอะไรเพิ่มเติมต่างๆครบถ้วนแล้วก็เข้าไปแจ้งความได้
อืม ค่ะ
คดียังคงแจ้งความได้ตามปกติ
ใช่
ยอดผู้เสียหายสะสมณปัจจุบันอยู่ที่ประมาณหมื่นต้นๆ
อืม ใช่
หนึ่งหมื่นคนต้นๆนะคะ หนึ่งหมื่นคนต้นๆ
อืม
ส่วนทรัพย์สินอะไรต่างๆเจ้าหน้าที่ก็ยังสืบทรัพย์แล้วก็พยายามจะติดตามอายัดทรัพย์ของทางกลุ่มผู้ถูกกล่าวหาทั้งหมดแหละ
ค่ะ
เอามาเอาไว้ตรวจสอบนะคะพอมีความผิดปั๊บก็จะได้เข้าสู่กระบวนการเฉลี่ยทรัพย์คืน
อืม ใช่
ตามกระบวนการขั้นตอนนะคะคุณผู้ชมฝากคุณผู้ชมติดตามความคืบหน้ากับเราทุกๆวันเสาร์นะคะช่วงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ